สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะพบกับวุ้นเส้นนะคะวันนี้วุ้นเส้นจะมาแกะพัสดุสกุชี่ค่ะ เป็นวุ้นเส้นสั่งซื้อมานะ จะเป็นแบบนี้นะ กล่องแบบนี้นะคะ นี่นะวุ้นเส้นก็อันนี้เป็นที่อยู่ ผู้ส่งแล้วก็ที่อยู่วุ้นเส้นนะคะ ก็อันนี้ส่งแบบรทบ ใช่ไหมใช่ลงทะเบียนนะ ค่าส่ง <coughs> 22 บาทค่ะ ก็อันนี้วุ้นเส้นเห็นใน channel นะ ก็เดี๋ยววุ้นเส้นจะลง channel ไว้ใต้คลิปนะว่า channel ไหนที่วุ้นเส้นสั่งซื้อนะคะ เดี๋ยวเราจะมาแกะกันเลยค่ะ ก็มาแกะกันเลยนะ ไม่โดนของหรอกเนาะ หรือเราจะยังไงกันดี คือแบบแกะไม่ออกกลัวโดนของเป็นสกุชี่นะ ว้าโดนของแล้ว แน่ๆ ใช่เลย คิดว่าใช่ ไม่โดน ไม่โดน น่าจะไม่โดน เป็นสกุชี่นะนี่นะ เป็นสั่งอะไรไปน่าจะไม่ได้ นี่จะเป็นแบบนี้นะ มี2ชิ้น อุ๊ย มีของแถมด้วยนะ นี่นะกล่องไม่มีอะไรแล้ว นี่เป็นของแถมนะ เป็นกระดาษโน้ตค่ะ สวยมากเลยค่ะ แล้วก็ขอบคุณนะคะ เป็นสปันบ๊อบนะ นี่นะคะจะเป็นสกุชี่ อุ้ยใหญ่กว่าที่คิดอะตัวนี้ แล้วก็ พีชนะ เดี๋ยวมาบีบกัน พีชก็ไม่ slow slow นิดหน่อย มันต้องบีบ ยังไงดี แกะออกมาก่อนนะ หอม เนี่ยนะ อันนี้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ไม่รู้เรียกว่าอะไรอ่ะ ต้องตัดแพ็กเกจแล้วล่ะ จะตัดยังไงดีล่ะคราวนี้ นี่นะคะจะเป็นนี้นะ เป็นชูครีมหรือเปล่าไม่รู้ ใครรู้ก็บอกได้นะ เส้นก็ไม่รู้เหมือนกันเรียกไม่สโลนะ คิดว่าสโลอ่ะ มีตำหนิด้วยนะ นี่นะจะเป็นฟองอากาศ แต่ไม่เป็นไรหรอก เราต้องฉีกถุงนะคะ ค่อยๆแกะถุงได้แล้ว หอมมาก เดี๋ยววุ้นเส้นปิด แสงก่อน เดี๋ยวปิดไม่ได้ <laughs> ตลก เรียบร้อยนี่นะ ไม่ slow อ่ะ ไม่ค่อยชอบ คิดว่า slow นะตอนแรก ต่อมาตัวนี้เป็น อะไรไม่รู้ รู้ว่ามัน <laughs> เดี๋ยวเราขอ เจาะรูนิดนึง มันจะได้มีลมเข้า น่าจะได้นะ เฮ้ย slow โล squishy slow เออ slow slow เพื่อนๆ slow นะ ค่ะก็ชอบนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะลาไปก่อนค่ะ ก็เดี๋ยววุ้นเส้นจะเม้นชื่อ Channel ไว้ให้ใต้คลิปนะสำหรับใครที่สนใจอยากสั่งซื้อก็ไปสั่งซื้อได้เลยนะ นี่เป็นสกุชชี่ตัวนี้ทั้งหมด 300 บาทที่โอนไปมีเท่านี้นะ 3 ชิ้น 3 อย่าง ก็วันนี้ลาไปก่อนฝากกดติดตาม กด subscribe กดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ